สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ก็ ไม่มีคลิปจะลง ไม่อยู่กับช่อง Toey Ja Racing นะครับ ก็วันนี้มันไม่มีเด้ออะไรวะ วันนี้มีคลิปจะลงนะครับ ก็เลย โอเคเดี๋ยวมา อ่า อัปเดตหรือรีวิวรถตัวเองกันแล้วกันนะครับ หลังจากที่ ไม่ได้รีวิวรถตัวเองประมาณ กี่เดือนแล้ววะ ดูก่อน เห็นไหมเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวเปิดแสงก่อน นะครับ ก็ ประมาณสิบเดือนที่แล้ว ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นหรือเปล่านะครับ ก็วันนี้เราจะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือการอัปเดตรถว่ามีอะไรบ้างหลังจากเดิมนะครับ ก็หลังจากเดิมมัน ก็ไม่รู้ว่ามีอะไรนะครับแต่ผมมารีวิวเลยแล้วกัน ผมจะแนะนำส่วนไหนดีนะครับ เอาเป็นเอ่อเอ่อ แบบอันที่เคยมีนะอันที่เคยมีก็เป็นล้อสีน้ำเงินเหมือนเดิมนะครับ แต่ผมเปลี่ยนเป็นของโยโกนะครับ แล้วก็ เป็นเอ่อ ที่เคยมีเดี๋ยวคุณนึกก่อน <laughs> เอ่อมี นี่ข้อโหลดนะครับ ข้อโหลดผมก็เปลี่ยน เป็นสีน้ำเงินเหมือนกันนะครับ อันก่อนก็เป็นสีทอง นะ แต่ล้อยังเป็น สีน้ำเงินเหมือนเดิมนะครับ รถไม่ได้ล่าง แล้วก็ ไม่ไม่มีแล้วนะครับ เท่าที่เหลือนอกจาก อี พี เมื่อก่อนก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าที่จำได้ ตอนนั้นมีปลายแฮนด์ใช่ไหม แต่ปลายแฮนด์ตอนนี้ หายไปแล้ว แล้วก็ แล้วก็ <laughs> คิดไม่ออก มีอ่ะส่วนที่เพิ่มมานะครับ ส่วนที่เพิ่มมา ส่วนที่เพิ่มมาก็มีเบาะนะครับ คงเป็นเบาะ แล้วก็มีท่อด้วยนะครับอ่ะเบาะเบาะเบาะนี่ ผมเอาไปปาดเองนะ ไม่ได้ซื้อแบบของแท้มานะครับ ก็เป็น อ่าเบาะเดิมไปปาดนั่นแหละนะครับ ประมาณ สองร้อยกว่าบาทแหละอ่ะ แล้วก็ท่อนะครับ ท่อก็เป็น ผ่า ผ่าหมกนะครับ ก็ได้อ่ารีวิวไปแล้วนะครับ คลิปนั้นก็ประมาณหกร้อยมั้ง แล้วก็ อ่าบังโซ่ บังโซ่พอง บังท่อนะครับ บังท่อก็มี ได้ฟรีมา อืมนั่นแหละ ได้ฟรีมานะครับ แล้วก็ มีสติกเกอร์นะครับ นี่สติกเกอร์ สติกเกอร์ นะครับ ก็มันมันก็ไม่ตรงรุ่นหรอก แต่ก็อยากใส่นะครับ อันนี้แผ่นละสองร้อย แปดสิบบาท ใช่ไหมวะ ไม่รู้ สองร้อยแปดสิบหรือสองร้อยสิบบาทนี่แหละ นะครับ ก็ ประมาณนี้มั้ง แล้วก็นี่ มันเป็นที่อะไรวะ ให้ต้องมาดูฝั่งนี้ไหม ฝั่งนี้แม่งมืดชิบหาย อ่ะ นี่ครับผม มันผมใช้กระดาษทรายขัดนั่นแหละ ก็ส่วนมากก็ได้เอารีวิวไปแล้วนี่เนาะ แล้วก็มีเอ่อ บังสเตอร์หน้านะครับ เป็น คาร์บอน Kevlar ใช่หรือเปล่า ไม่รู้อีก ไม่รู้ซื้อมาไม่รู้เลยว่าอะไรเป็นอะไร อันนี้อยู่ประมาณราวๆร้อยกว่าบาทนะครับ นะ แต่จานเบรก อ่า จาน จาน จานเบรก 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 จานเบรกก็ยังเป็นของเดิมนะครับนะ ก็ไอที่รีวิวไปแล้วคลิปที่แล้ว ก็เป็นของนิชินเหมือนเดิมนะครับ อ่า ก็ การเบรก การเบรกมือ ของ ซี ไอ จี นะครับ ก็เน่าไปแล้ว ดูดูรอย เห็นรอยไหม เน่าไปแล้วนะครับ ก็เน่าไปแล้ว ต้องลงทุนใหม่นะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ รถ ของผมนะครับ แม่งรีวิวเร็วชิบหาย ของแต่งมันก็ไม่เยอะเนาะ อ่ะ สีหน้าปัด ผมก็ได้เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะครับ เป็นสองไฟ เป็น สองไฟตรงเกียร์สามและเกียร์สี่ นะครับ แล้วก็เป็นไฟเลี้ยวขวา แล้วก็ไฟ เอ่อ เออ นั่นแหละ พูดไม่ถูก เดี๋ยวผมมาดูคนให้ดูครับ ปั๊บ อ่า ส่วนต่อไป งั้นก็มีประมาณนี้นะครับ รอบคันผม ก็ ประมาณนี้แหละ ก็ไม่รู้ว่าจะรีวิวอะไรแล้วนะครับ มันก็สวยอยู่นะ เนี่ย เนี่ย ไม่รู้ว่าผมสวยอยู่คนเดียวหรือเปล่า นะครับ นี่ อนาคตไม่รู้ว่าจะทำอะไรอีก รถไม่ได้ล้างด้วย ส่วนสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์เป็นอันเดิม ทรงโจรนะจ๊ะนะจ๊ะ สามารถเข้ามาอยู่ในกลุ่มเราได้นะครับ อ๋อ มาแล้ว ไม่มีแล้ว สเตอร์ก็เปลี่ยนแล้วนะครับ สเตอร์เป็น สิบสี่ สามสิบสอง เอ้ย สิบสี่ สามสิบเอ็ด นะครับ ทดลงมาหนึ่ง หนึ่งเบอร์ ก็ดีครับผม คลิปสั้นๆ เออ คลิปสั้นๆ ไม่มีคลิปจะลง อืม กล้องมืดจังวะ ฮัลโหล ฮัลโหล อ่า โอเค สว่าง ประมาณนี้นะครับ สำหรับ การรีวิว ไม่ใช่รีวิวหรอก อัปเดตรถ นะครับ ใครอยากดูรีวิวจริงๆก็ ไปดูใน คลิปสิบเดือนก่อนนะครับ มันก็น่าจะดีกว่านี้ ทำไมกล้องไม่ชัดวะ มันมืด ไม่มีแล้ว เดี๋ยวดูก่อนเผื่อพลาดอะไรไป ใต้เบาะมีอะไรวะ ที่เปิดเบาะนะครับเป็นของไฮดรอลิก ไฮดรอลิกร้อยกว่าบาท ไม่เห็นนะมันมืด นี่นี่นี่ไอเป็นแท่งเป็นแท่งนี่แหละ มันมืด นี่ครับ มืดแดดแดดมันก็จ้าเหลือเกินดู แดดร้อน แดดร้อน ประมาณนี้แหละครับผมนะ ก็ไม่มีอะไรแล้ว ค่อนข้างหมดแล้ว ก็โอเคฮะ ไปเจอกันใหม่ครับผมในคลิปหน้าครับผม คลิปหน้าก็จะน่าจะ เอ่อ ไปอัปเดตรถไอ้ที่ผมรีวิวไปอะคันขาวๆนะครับ นั่นแหละ เดี๋ยวผมไปอัปเดตให้ดูว่าตอนนี้เป็นเป็นยังไงแล้วบ้างนะครับ โอเคครับไว้เจอกันใหม่ครับผมในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับผม ว้าว